ขอโทษนะ เราเลิกกันเถอะ วันผ่าตัดอะผมไปไม่ได้นะ
ทำไมหรอ
พอดีผมต้องไปต่างประเทศอะ
คุณไม่มาจริงๆด้วยอะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
โง่จริงเลยเรา ทั้งที่รู้ว่าเขาก็ไม่ตอบกลับมา
ขอโทษนะที่ผมมาสาย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็เพิ่งมาถึง
น้องครับ ชามะนาว2แก้ว เค้กบลูเบอรี่ที่หนึ่ง
ไม่คิดเลยนะว่าคุณจะยังจำได้ว่าฉันชอบกินอะไร
ยินดีด้วยนะ ในที่สุดคุณก็ได้แต่งงานสักที
นี่รูปชุดแต่งงานของฉัน
สวยจังเลยอ่ะ เจ้าบ่าวก็หล่อนะ
แล้วคุณล่ะ หลายปีมานี้เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ดีครับ ปีที่แล้วผมเพิ่งแต่งงานไปเอง พอดีปีนี้แฟนผมท้อง เราคุยกันว่าเราจะกลับมาอยู่ที่ไทยครับ
มีลูกแล้วด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่า ชื่อลูกก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะ
ยังไม่รีบครับ
คุณโกหก รูปเนี้ย มันไม่มีเจ้าบ่าวอยู่ในนั้น นี่ฉันมาเร็วไปไหมเนี่ย
'Cause you are like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right letting you go.
1 2
I can't stand the thought of losing you.
คุณครับ โอเคไหม
ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้ผมลอง เดินเองดีกว่าครับ
Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it.